ชมผู้เกียรติสัมผัสผลงานการแสดงจากพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์ ศรทองและพระเอก น้องกร รัชชานนท์นะครับ พร้อมด้วยสองดาวตลกนะครับ ลูกกอล์ฟชวนชมลูกอมชวนชื่น หรือสต็อปรัก สำหรับคืนนี้พระเอกรับเชิญสองท่านนะครับพระเอกเบิร์ดเดย์ ศรทอง
คนนี้อะไรล่ะ
และพระเอกน้องกร รัชชานนท์นะครับ
มึงจะรำทำไม
อยากลำมั่งนานๆมีงาน
กร รัชชานนท์กับผู้กำกับเรานะครับ
เออเดี๋ยวคนดูจะสับสน อันนี้พระเอกรัชชานนท์
อันนี้พระเอกรัชนนท์ไอ้นั่นไอ้บิ๊กรัชนนท์
สุด
พระเอก น้องกร มาคืนนี้ ขอ กราบ น้องพี่ทุกทุกท่าน ช่วยกันส่งเสริม สร้างสรรค์ กราบทุกทุกท่าน ควรคู่ ทหารใจกล้าตัวข้า ประกาศอยู่ไกล จอมควัน แบกข้า คิดถึงทุกระยะ แม่ มาสวยา กลัวชายแอบมาอยู่วันอยู่
ในนามของชะ เวงศักดิ์ เป็นหนุ่มคลั่งรัก ในเรื่องแอบรัก องค์หญิง สีมือ ช่างงามประเทือง ทูลหัว เธอคืออาหารจานเดียว ที่พี่ อยากเคี้ยวกลืนกิน พี่เปรียบเหมือนพึ่งโบยบิน อยากไป ดมกลิ่น ให้ทั่ว พี่อยากไปแนบแอบซ่อน ดู ดดื่มเกสร ดอกบัว
ลักษณะนี้จะร้องต่อ
นานๆจะได้ร้อง
เต็มที่ไปเลย จะปีใหม่แล้ว
โอ้ยพอรำพันท่านเจ้าภา
ดี
พ
ดีดี
ไอ้นี่อยู่เป็น
เป็น
ให้ท่านได้รับความรวย เงินทองสดใส ไปได้สวย ให้ท่านร่ำรวยเงินล้าน
ร้องไวๆเว้ย
ให้ทรัพย์สมบูรณ์พูนสมบัติฐานะอำนาจยืนนาน
เยี่ยม
ใครปรบมือดังๆงวดหน้าถูกหวยทุกคน ร้อนเงินกันทั้งเขาย้อยเหมือนกัน
เดี๋ยวเราคนดูน้อยลิเกยิ่งร้อนเข้าใหญ่
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณรางวัลครับ
กูจะร้องกันไปเลยเฮ้ย
เออไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวช้าแม่กลัวอดมากกว่าตอนเนี้ย
อย่า
ครับ ครับผมไปแน่ครับแป๊บหนึ่งพี่
มองไม่เห็นเลยว่ะ ฮะ
ขอบพระคุณมากครับขออนุญาตครับ
กูใส่ใส่ไอ้นี่กูมองไม่เห็นเลยมึงสะท้อนกลับ
ครับผมครับไปแล้วครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวโควิด
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมึงลงไปที่โควิดเหรอ
ครับ กลัวไม่มีแดกมากกว่า
เออ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
มีเหตุผล
ต้องนพรัตน์มีงานต้องนพรัตน์
ใช่ใช่ใช่
นพรัตน์ที่พี่นี่เป็นไงทำฉากมาใหม่เป็นไงสวยไหมล่ะ
ไปเลย วันแรกวันแรก
นพรัตน์ไม้หอมที่พี่จะไปดูคณะไหนล่ะ มีคณะนี้คณะเดียวนี่แหละอ้าวรางวัลอีกแล้ว ขอบพระคุณมากครับเออ นั่งเว้นระยะกันเหมือนไม่ถูกกันยังไงก็ไม่รู้เนอะ ขอบพระคุณมากครับ ไม่ต้องกลัวแล้วครับโควิดมีวิธีแก้ไม่ยากเลยตอนนี้ใบกระท่อมเขาว่าช่วยได้จริงๆแล้วถูกกฎหมายแล้วด้วย
เสียงไม่อยู่ไหนนู่นอยู่นู่นนู่น
เออผมนี่เคี้ยวใบกระท่อมมาพักแล้วไม่ติดโควิดแล้ว
ติดอะไร
ติดกระท่อมแทน
อ้าวเฮ้ยไม่เป็นไร
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับรางวัลโอ้โหรางวัลดีเว้ย
กระท่อมถูกกฎหมายแล้ว
เออไขว่ไปหมดวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเออที่ไปดีนะออกมาก่อนไม่เป็นไรแม่สี่สิบขอให้กลับไปสี่สิบล้านเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนเดี๋ยวไปทางนู้นแป๊บ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับถ้าได้อย่างนี้กะหรี่ไม่เหงาแล้ว
กะหรี่อะไร
กะหรี่ปั๊บนี่เนี่ย
อ๋อ
ขอบพระคุณแม่อ้าวโถ ไงไม่ไปดูลูกกบเสียงหวานไงวันนี้
อ้าว หายดิ
หมดยังเนี่ยทางนี้เดี๋ยวไปงูนต่ออ้าวแป๊บหนึ่งพี่
ไม่
รางวัลดีเล่นเรื่อยไปรางวัลหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวเลิกแม่ ขอบพระคุณมากครับ
มึงเลิกไปไหนมึงนอนนี่
ก็นอนนี่อ้าวแป๊บหนึ่งพี่ โอ้โหวันนี้เงินสะพัดดีจังเลยตั้งแต่ไม่มีเมียนะกูเนี่ย ขอบพระคุณ เว้นระยะห่างพี่ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากนะครับ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเอาเอาที่โถ
ยาวเลยนี่
ขอบพระคุณนะครับเฮ้ยใครเขายิงอะไรวะหน้างานเดียวกันไหมน่ะ
จุดพลุ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากนะครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ อ้าวโถป้า แหม ป้าให้ใครนะ ต๊อบต๊อบ รับรางวัลจากเมียหัวหน้าด้วย
ขอบพรขอบพร
เออป้าพร
ขอบคุณครับ
ฮะฮะฮะ เอาเอาที่ บอกเอ้ย เอาที่พี่โถรุ่นนี้แล้วไม่เอาได้ยังไงล่ะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแน่ท่านนี้หมดแน่
ติ๊บรวมใช่ไหมฉากเนี้ย
ไม่รวมกูรับข้างล่างกูไม่ได้รับข้างบน รับกูคนเดียว
นี่ปกติแล้วมึงไม่ได้ออกฉากนี้นะ
อะไร
มึงไม่ได้ออกฉากนี้ที่มึงต้องออกกับพี่นพรัตน์ไม้หอม
ก็นพรัตน์ออกช้ากูร้อนเงินน่ะ เออไม่เข้าใครออกใครจริงๆแล้ววันนี้เราไม่ได้มาเล่นที่นี่หรอก
อะไรที่ไหน
เราต้องไปเล่นที่นู่นแต่ที่นู่นน่ะให้น้อยกว่าที่นี่
ที่ไหน
เราถึงได้มาที่นี่เลยไม่ได้ไปเล่นที่นู่น
อ่า อ่า ต้องกราบขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยนะครับผม
ขอบพระคุณขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่วันด้วย
ครับผมสุวรรณนะครับผมที่
ครับผมอาจารย์วันนะครับ
หาสองคืนเลยนะครับ
ครับผมวันที่หนึ่งสามเอ็ดหนึ่ง
คืนเขาดาวแล้วก็วันพรุ่งนี้ใช่ครับ
เลือดหนึ่ง
ครับจริงๆวันที่สองเราก็ว่างเอากลางวันไหมพี่เอาวันไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณ
ไหนๆก็ค้างแล้วใช่ไหม
เอาเจ็ด พันห้าเท่าไหร่
เจ็ดพันห้าไม่พอแค่ห้าเดือน
โหนี่ทำเวทีใหม่สวยซะด้วยที่ไผ่
นี่แน่นอน
ฉากก็ใหม่เวทีก็ใหม่
อ่
เออ
ส่งท้ายปีเก่านี้ต้อนรับใหม่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูสิ
า ใช่ ทำไม
เป็นไง
ปีใหม่แล้วเดี๋ยวแม่งเล่นเรื่องเก่าเชื่อ เชื่อกูเหอะไม่แพ้วพันก็ต้องอะไรสักอย่างนึงเชื่อกูสิ
มึงไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนดูเขาไม่มาแล้วเนี่ย
ถ้ายัง
คิดไว้แล้วเรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่เรื่องใหม่แน่นอน
อ๋อเรื่องใหม่
เรื่องใหม่แต่หน้าเห็นพระเอกเขียนหน้าบากน้ำหน้าจะเรื่องใหม่
นี่ใหญ่พิการหรือเปล่า
ไม่มั่นใจ
คนละเรื่อง
เราเองชื่อว่าชเวงศักดิ์
เราเองประการ
มากอก
เฮ้ย
โอ้
มาไวไม่ได้อะไรหรอก
อันนี้มาอะไร
อันอันมะกอก
มากอก
กูก็ต้องมาเกินแล้วล่ะ
เราทั้งสี่คนเป็นทหารรับราชการรับใช้องค์กษัตริย์ชเวลอง
อืม
ณพื้นแผ่นดินของตองอูทุกวันนี้
ใช่
ข้าดีใจที่มีสหายที่เก่งกาจเยี่ยงเจ้าถ้าหากวันหนึ่งข้ามีฝีไม้ลายมือเทียบกับท่านได้ ข้ารับรองข้าจะต้องเป็นหนึ่งเคียงข้างกับพระองค์ท่านชเวลอง
ท่านก็ชมข้ามากเกินไป ท่านเอง ก็มีฝีไม้ลายมือไม่แพ้ใครเช่นกัน
แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยท่านหน้าตากรุ้มกลิ่ม ชลอยว่าคงจะมีความรัก
อย่าอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าใฝ่สูงจนเกินสักใฝ่รักจนเกินตัว
แต่ ก็นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟมึงรู้เหรอเนี่ย
กูรู้หมดเนี่ยกูได้ยินเขาเล่าเรื่องวันเนี้ย เรื่องใหม่ด้วยวันนี้กูยังงงเลยว่ากูชื่ออะไรวะเนี่ย
อุตส่าห์เก็บไว้เป็นความลับกันแค่สองคนไม่ให้ใครรู้
เออ
ถ้าอย่างนั้นมึงอย่าบอกองค์กษัตริย์ชเวลองนะ
กูสัญญาว่ากูจะไม่พูด
ว่ากูแอบรักกับน้องสาวของพระองค์ท่านนี่ก็คือองค์หญิงศรีเมือง
เออกูไม่พูดหรอกเรื่องของพวกเรากูไม่เคยพูดแต่เรื่องของกูมึงก็อย่าไปพูดมากแล้วกัน
เออ
พยายามเก็บให้เงียบมั่ง
ไปพูดใครไม่มีใครให้พูดแล้ว
มึงเหยียบกูก็เหยียบ
เออไม่มีใครพูดแล้วตอนนี้พูด
ชเวตา เอาเถิดในฐานะที่ข้าเอง
ที่ไผ่รู้กันทั้งคณะเลย
เป็นสหายร่วมเรียนกับท่าน มาตั้งแต่เล็กข้าก็อยากจะเตือนท่านสักหน่อยความรักเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าหากว่าวันใดที่ท่านผิดหวังก็อยากให้ท่านเนี่ยเตรียมใจไว้บ้างนะ
เผื่อใจไว้เจ็บมั่งเหมือน
ข้าขอบใจนะเพื่อน
เหมือนกูอะ
ที่เตือนสติข้า ไม่เป็นไรดอก ความรักครั้งนี้ หากไม่ต้องแลกด้วยชีวิต ข้าเองก็ยอม
ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นก็แล้วแต่ท่านแต่ ยามนี้ท่านจะขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านชเวลองแต่ข้าขอตัวสักครู่นะเดี๋ยว
จะไปไหนล่ะ
ไป ทำธุระนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะตามท่านไป
เบาๆกินบ้างนะเบอร์ซิกเริ่มปริแล้วนะ
เหมือนกระต่ายใฝ่ฝัน เงยมองจันทราอยากได้มา เคียงคู่ อยู่กับเรา
ความเก่งเต็มตัว เอ่ยไม่กลัวใคร ทั้งลวดลายเชิงรบ
เน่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 
ก็ครบครัน
ไว้เจอกันนะเพื่อนนะ
โอเค
แล้วเจอกันเพื่อน
เพื่อนเราก็ต้องมีความรักไว้เนี่ย หน้าตามันบอก
ท่านผู้ชมครับ ฉาก